กองพันทหารราบที่สามนะครับนำกำลังทหารจิตอาสาช่วยภัยแล้งแบ่งปันน้ำใจแจกจ่ายน้ำให้ประชาชนที่เดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีราชเดโชชัยจัดกำลังพลจิตอาสาพร้อมรถบรรทุกน้ำจำนวน หนึ่งหมื่น ลิตรของหน่วยนะครับหมุนเวียนพื้นที่แจกจ่ายน้ำช่วยภัยแล้งให้กับประชาชนและก็ทางวัดที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคในพื้นที่บ้านโนนม่วงหมู่สิบสองตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นรวมถึงชุมชนรอบค่ายตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับ ซึ่งประชาชนในขณะนี้นะครับมีการประสบปัญหาขาดแคลนน้ำซึ่งทางหน่วยเองเนี่ยได้นำน้ำไปใส่ให้กับถังพักน้ำประจำหมู่บ้านและก็ถังใส่น้ำตามบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำเนื่องจากประปาหมู่บ้านและก็ระบบน้ำผิวดินมีน้ำไม่เพียงพอนะครับ ทำให้ครัวเรือนของประชาชนในหมู่บ้านนะครับมีน้ำใช้และก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนด้วยครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศของการลงพื้นที่ของทหารจิตอาสาช่วยภัยแล้งนะคะแบ่งปันน้ำใจโดยการแจกจ่ายน้ำให้กับราษฎรในพื้นที่ของ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะอยู่ใกล้ๆเรานี่เองค่ะที่ตำบลศิลาค่ะ
ครับ พูดถึงเรื่องของตัวโอ่งนี้ เห็นถ้าไม่ได้อยู่ที่ต่างจังหวัดนี้ไม่เห็นนะครับหาดูยากแล้ว
อ๋อ ค่ะ